สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง The Jack Soccer ครับวันนี้ครับก็ยังมีฟุตบอลมากมายครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบอลถ้วยนะครับผมก็วันนี้ The Jack ครับผมคัดมาให้เหมือนเดิมครับ3คู่ 3 ตัวเน้นๆครับแต่ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับ The Jack ครับผมได้มีกิจกรรมประจำเดือนมกราคม 2568 นะครับผมกิจกรรมจะเป็นอะไรนั้น และกติกามีอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่3นะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
แล้วก็อยากจะขอกำลังใจฮะเล็กๆน้อยๆฮะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปด้วยนะครับกับกิจกรรมดีๆนะฮะที่ทางเดอะแจกเราจัดมาให้กับ FC แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับโอเคครับเรามาเข้าสู่บทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมฟุตบอลประจำวันที่ 7 มกราคม 2568 กันเลยครับคู่แรกครับเป็นเอลเดนเซ่ครับผมเจอกับบาเลนเซียครับอันนี้เป็นฟุตบอลโกปาเดเลนะครับผมส่วนคู่ที่2ครับเป็นลาลิก้าลีก2นะครับผมเป็นเตเนเฟ่ครับผมพบกับเรบันเต้นะครับผมและคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ไฮไลท์หรือว่าคู่กิจกรรมของทางเดอะแจกซอคเกอร์นะครับนั่นคือคู่ของอาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นฟุตบอลคาราบาวครับนะครับหรือว่า EFL ครับนั่นเองนะครับผมก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์คู่แรกครับทางเดอะแจกซอคเกอร์ครับก็อยากจะขอกำลังใจนะครับผมจากเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในวันต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยครับเป็นคู่ระหว่างเอลเดนเซ่ครับผมพบกับบาเลนเซียครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3 ตรงของบ้านเรานะครับลองมาดูนะฮะ head to head นะครับคู่นี้ head to head ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับลองมาเช็คฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่าครับคู่นี้ครับไปดูที่เจ้าบ้านก่อนเนาะเอลเดนเซ่ครับผมเพิ่งจะเสมอครับผมกับลาซิ่งซานทาเดมา2-2ครับแล้วก็ไปแพ้กับมาราก้าครับ3-0ครับแล้วก็ไปเสมอกับเอลเช่ครับ0-0ครับแล้วก็บุกไปแพ้บูกอนนะครับผม1-0ครับและนัดสุดท้ายนัดที่5ครับชนะครับผมคาดิสนะครับผมไป1-0ในฟุตบอลโกปาเดเลนี่เองครับนัดที่ผ่านมาเนาะ5นัดหลังสุดครับต้องเรียกว่าฟอร์มของเอลเดนเซ่เนี่ยแย่มากๆครับผมโดยการชนะเพียงแค่ครั้งเดียวครับแพ้ไปถึง2แล้วก็เสมอ2ครั้งนะครับสถิติ5เกมนัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างจะแย่นะส่วนบาเลนเซียครับอยู่ในลาลิก้าลีกของสเปนเนาะนัดล่าสุดครับเพิ่งจะแพ้กับเรอัลมาดริดมา 1-2 ครับแล้วก็เสมอกับอาราเบส 2-2 ครับแล้วก็เสมอกับเอสปันยอลมา 1-1 ครับแล้วก็บุกไปแพ้บายาโดลิดครับ 1-0 ครับแล้วก็เปิดบ้านครับแพ้ให้กับราโยครับไป 0-1 ครับ5นัดหลังสุดครับต้องบอกว่าฟอร์มบู๊มากๆฮะแพ้ไปถึง3เสมอ2ครับไม่ชนะใครเลยครับสำหรับบาเลนเซียครับแต่ปีนี้บาเลนเซียบอกเลยครับว่ามาไม่ค่อยดีครับแล้วก็สุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นเหมือนกันนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับผมเราลองไปดูที่เอลเดนเซ่ก่อนนะครับผมนักเตะที่น่าจับตามองครับก็จะเป็นฮวนโตอองทูโน่ครับลงไป 21 แมตช์ครับทำได้ 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ครับส่วนคนที่2ครับที่น่าจับตามองไม่แพ้กันก็คือซาเปานะครับผมลงเล่น 21 นัดยิงไปแล้ว 3 ประตูครับแล้วก็ยังมีเซอร์จิโอออตูโนดิอัสนะครับผมลงไปแล้ว 20 นัดทำไป 2 ประตูนะครับผมผู้จัดการทีมก็คือดานิพรอนนะครับผมอันดับของเอลเดนเซ่นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอยู่อันดับที่ 19 เนาะมี 22 ทีมก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นลาลิก้าลีก2เนี่ยเอาตกชั้น 4 ทีมนะครับคือ 19 20 21 และ 22 เนาะซึ่งเอลเดนเซ่เนี่ยก็อยู่อันดับที่ 19เนาะก็สุ่มเสี่ยงอาการตกชั้นเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านนักเตะของบาเลนเซียครับที่น่าจับตามองก็จะเป็นฮิวโก้ดูโรครับลงเล่น 16 นัดยิงไปแล้ว 5 ประตูครับผมแล้วก็ยังมีนูโก้นอตนะครับผมยิงไปแล้ว 3 ประตูเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีลูอิสลิโอจาครับผมอันนี้ลงเล่นไป 17 นัดเนาะยิงไป 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์นะครับผมผู้จัดการทีมของบาเลนเซียตอนนี้ก็ปัจจุบันเป็นการอสกอเบลันนะครับผมนี่ก็เป็นอดีตผู้รักษาประตูนะครับผมปัจจุบันเนี่ยผันตัวเป็นหัวหน้าโค้ชเนาะก็เคยรับงานสโมสรทั้งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผมแล้วก็มาเป็นบาเลนเซียในปัจจุบันเนาะฟอร์มการเล่นครับต้องบอกว่าพอๆกันสถิติก็ไม่ค่อยสวยหรูทั้ง 2 ทีมนะฮะรวมทั้งเกมในบ้านแล้วก็นอกบ้านเนี่ยก็เอาแน่เอานอนไม่ทั้ง 2 ทีมแต่นัดนี้ผมคิดว่าบาเลนเซียครับด้วยการที่เล่นอยู่ในลีกที่สูงกว่าเนาะในลาลิก้าลีกสเปนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอาศัยนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าเนี่ยบุกมาเอาชนะเอนเดเซ่ไปได้ครับผม1-0ครับผมไปต่อกันที่คู่ที่ 2 กันเลยดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างเตเนเฟ่ครับพบกับเลบันเต้ครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 3:30 นะครับผมเนาะเราลองมาดูอันดับตารางคะแนนก่อนเลยดีกว่าเนาะเตเนเฟ่ครับแข่งไปแล้ว19 นัดครับชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 12 ครับยิงได้ 14 ประตูเสีย 29 ประตูอยู่อันดับที่ 22 เนาะก็อยู่ในโซนตกชั้นนะครับผมอันดับสุดท้ายของลาลิก้า 2 นะครับผมส่วนทางด้านของเลบันเต้ครับแข่งไปแล้ว20 นัดครับมากกว่า 1 นัดเนาะชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 4 ครับยิงได้ 30 เสียไป 23 ประตูครับอยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนครับส่วน Head to Head ที่เคยเจอกันมาครับทั้งหมดเนี่ย 6 นัดครับเป็นเตเนเฟ่ครับชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งส่วนเลบันเต้ครับชนะไป 2 ครั้งครับนัดล่าสุดครับเพิ่งเสมอกันมา 0-0 ครับเมื่อวันที่ 28 มกราคมปีที่ผ่านมานี่เองครับแล้วลองมาดู 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมดีกว่าครับเริ่มจากเจ้าบ้านครับเตเนเฟ่ครับเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับโอซาซูน่าไป 1-2 ครับแล้วก็ บุกไปแพ้ครับผมบูกอนครับมา 1-0 ครับแล้วก็บุกไปเยือนฮะฮูเอสกาครับ1-0ครับก็แพ้ไปนะครับผมแล้วก็บุกไปแพ้ครับโกโดบ้าครับมา3-0ครับและนัดสุดท้ายครับในโกปาเดเลครับเสมอกับซาโมล่าครับผมมา 0-0 ครับแต่ว่าไปชนะจุดโทษเนาะเป็นการชนะเพียงแค่นัดเดียวครับใน 5 นัดหลังสุดครับนอกนั้น 4 นัดแพ้หมดเลยครับแล้วก็การชนะนี่ก็เป็นการชนะแบบว่าไปดวลจุดโทษเอานะครับผมสำหรับเตเนเฟ่ครับส่วนทางด้านของเลบันเต้ครับเพิ่งจะเสมอกับฮูเอสกามา 1-1 ครับแล้วก็ไปเสมอกับอัสบาเซเต้ครับมา 0-0 ครับแล้วก็เสมอกับโกโดบ้า 2-2 ครับแล้วก็บุกไปแพ้ครับมิลันเดสครับไป2-1ครับและนัดสุดท้ายครับเปิดบ้านครับเอาชนะบูกอนครับผมไปได้3-1ครับ5นัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็เสมอไปถึง 3 แพ้ไป 1 ครั้งครับหนักไปทางเสมอครับสำหรับทางด้านของเลบันเต้ครับนักเตะที่น่าจับตามองของเตเนเฟ่ครับผมก็จะเป็นยูซูฟครับดิอาร่าครับนี่ก็เป็นนักเตะจากประเทศมาลีนะทำไปแล้ว 2 ประตูครับแล้วยังมีไมเคิลเมซ่าครับอันนี้เป็นชาวสเปนเนาะทำไปแล้ว 2 ประตูเช่นกันนะครับ playmaker ครับผมของทีมก็จะมีลุยมีคูสครับนี่เป็นนักเตะชาวสเปนครับผมอยากจะให้มองตรงนี้ครับคนนี้เป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากสุดในทีมครับถึง 9 ครั้งนะครับผมนี่ก็เป็น playmaker คนสำคัญของทีมเลยก็ว่าได้นะครับดาวซัลโวประจำทีมของหน้าเลบันเต้ครับก็จะเป็นอีแวนโรเมโรครับผมอาราเคครับผมคนนี้ก็เป็นนักเตะชาวสเปนครับทำไปแล้ว 5 ประตู และอีกคนนึงที่น่าจับตามองก็คือโจเซ่ลูอิสโมราเลสครับผมทำไปแล้ว 5 ประตูเช่นกันครับนี่ก็เป็นสัญชาติสเปนเช่นกันครับและยังมีคาร์ลอสเอสปานะครับผมทำไปแล้ว 4 ประตูครับบูกุยครับทำไปแล้ว 4 ประตูเหมือนกันนะครับผมนี่คือแนวรุกหลักนะครับผมของทางด้านของเลบันเต้นะฮะส่วน playmaker ของทีมเลบันเต้ก็คงจะหนีไม่พ้นคาร์ลอสอัลวาเรสนะครับผมซึ่งสร้างสรรค์โอกาสไปแล้วถึง 10 ครั้งนะครับผมโดยคนนี้เนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะครับผมและก็ต้องคงต้องหวังพึ่งนะครับผมความเร็วของอันเดสกาเซียนะครับผมนี่ก็เป็นนักเตะชาวสเปนอีกหนึ่งคนที่เลี้ยงบอลครับผมสำเร็จนะครับต่อเกมเนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับผมก็คือคนนี้นะครับอันเดสกาเซียนะครับผมนี่ก็เป็นนักเตะสเปนที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับว่าปีหน้าจะมีทีมใหญ่ในลีกาเนี่ยซื้อตัวไปหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอดูกันนะครับดูจากฟอร์มการเล่นครับไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่ครับซึ่ง5นัดหลังสุดเนี่ยเลบันเต้จะหนักไปทางเสมอนะครับผมแต่ว่านัดนี้ฮะผมคิดว่าสกอร์อาจจะออกมาคู่คี่สูสีครับแต่ด้วยอันดับคะแนนนะครับของเลบันเต้ที่ดีกว่าผมยังกัดฟันครับผมให้เลบันเต้ชนะไปบุกไปชนะ0-1นะครับผม
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
อาร์เซนอลครับพบกับนิวคาสเซิลครับ
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
แล้วก็อยากจะขอกำลังใจฮะเล็กๆน้อยๆฮะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะ ใต้คลิปด้วยนะครับกับกิจกรรมดีๆนะฮะที่ทางเดอะแจกเราจัดมาให้กับ FC แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ
เราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ไฮไลท์ของวันนี้ครับนั่นก็คืออาร์เซนอลครับพบกับนิวคาสเซิลครับคู่นี้ครับเป็นฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงของบ้านเรานั่นเองนะครับต้องบอกว่ามาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมมากครับอาร์เซนอลครับเพิ่งจะเสมอกับไบรตันมา 1-1 ครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยยังฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับโดยการเบียดเอาชนะครับสเปอร์มาได้2-1ครับคู่นี้ครับเจอกันถูกช่วงถูกเวลาจริงๆครับเนาะ head to head ครับที่เจอกัน15นัดหลังสุดเนี่ยเป็นอาร์เซนอลชนะไปถึง10ครั้งครับเสมอกันเพียงแค่ครั้งเดียวและอีก4ครั้งเป็นนิวคาสเซิลชนะนะครับผมแต่ว่านัดล่าสุดที่เจอกันมาครับเป็นนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้1-0เมื่อวันที่2พฤศจิกายนเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดครับของทั้ง2ทีมครับเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนเลยเนาะอาร์เซนอลครับเพิ่งจะเสมอกับไบรตันครับ 1-1 นะครับผมอย่างน่าเหลือเชื่อครับแล้วก็ไปบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดครับ 1-3 แล้วก็เปิดบ้านชนะอิปสวิชไป 1-0 ครับแล้วก็บุกไปชนะคริสตัลพาเลซ1-5ครับและนัดสุดท้ายครับชนะคริสตัลพาเลซมา 3-2 ครับ5นัดหลังสุดครับชนะ4เสมอเพียงแค่ครั้งเดียวครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดครับสำหรับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับ5นัดหลังสุดครับ perfect มากๆครับชนะไปทั้ง5นัดครับเพิ่งจะเฉือนชนะสเปอร์ไปที่บอกไปข้างต้นเนาะแล้วก็ชนะแมนยูครับ 0-2 ครับแล้วก็ชนะแอสตันวิลล่าครับ 3-0 ครับแล้วก็บุกไปถล่มฮะอิปสวิช 0-4 ครับแล้วก็เปิดบ้านครับชนะกับเบรนท์ฟอร์ดไปครับผม3-1ครับ5นัดสุดนี้ต้องบอกว่า perfect มากๆครับแล้วก็ยิงประตูเยอะมากๆเช่นกันแต่อย่าลืมครับอาร์เซนอลครับถ้าเราลองดูเปรียบเทียบมาดูครับเจอกับทีมเล็กแต่ชนะไม่ค่อยขาดและก็เพิ่งไปสะดุดเสมอกับไบรตันนะฮะส่วนนิวคาสเซิลครับเจอกับทีมใหญ่นั้นครับไม่ว่าจะเป็นสเปอร์แมนยูแอสตันวิลล่าครับก็เอาตัวรอดมาได้อย่างสบายๆครับแต่ว่าจะมีกับนัดสเปอร์เนี่ยที่อาจจะต้องออกแรงเยอะหน่อยแต่ว่าลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับด้วยความเป็นนักสู้นะครับผมของ11ตัวจริงของผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยมันทำให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เนาะส่งสัญญาณไปเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อเรามาดูสถิตินะครับผมการเป็นเจ้าบ้านของอาร์เซนอลเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่า perfect เหมือนกันชนะไปถึง4ครับแล้วก็เสมอเพียงแค่ครั้งเดียวส่วนสเปอร์ครับเมื่อเป็นทีมเยือนครับก็ไม่ธรรมดาครับเก็บชัยได้ถึง3ครั้งครับผมแล้วก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวแล้วก็เสมออีก1นัดนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นตอนนี้2ทีมเนี่ยมาเจอกันถูกช่วงถูกเวลามากๆครับแต่ว่านะฮะดูจากผู้เล่นนะครับผมแน่นอนครับอาร์เซนอลครับแต่ยังคงขาดซาก้าไปอยู่นะครับผมซึ่งมีการบาดเจ็บเนาะและก็ต้องรอเช็คฟิตเบนไวท์นะครับผมแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเนาะแล้วก็ที่จะไม่ลงก็คือจะมีสเตอร์ลิงครับผมแล้วก็โทมิยาสุครับผมแบ็คขวานะครับผมญี่ปุ่นนะครับผมที่ยังบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับนอกนั้นครับก็ยังคงเหมือนเดิมครับไม่มีปัญหาครับสำหรับไฮคาแวตเอยโอเดกาดเอยนะครับผมลาย่าเอยเนาะก็พร้อมที่ลงสนามกันทั่วหน้านะครับผมสำหรับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมส่วนนิวคาสเซิลครับแน่นอนครับนักเตะที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็จะมีคาร์ลวินสันครับกองหน้าเนาะที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็ผู้รักษาประตูครับนิกโป๊ปเนาะนี่ก็ยังบาดเจ็บอยู่ยังไม่หายเหมือนกันนะครับส่วนนอกนั้นครับก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับแล้วก็ยังมีกองหน้าตัวเก่งครับอย่างอิซักนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีกองกลางครับโตนารีนะครับผมที่ตอนนี้ก็เรียกว่าฮอตมากๆครับเริ่มเป็นตัวหลักของทีมอย่างจริงจังเนาะแล้วก็ยังมีทางด้านของกองหลังครับอย่าง
เลวี่ฮอลนะครับผมนี่ก็เป็นนักเตะชาวอังกฤษนะครับผมยังมีกอร์ดอนครับผมนี่ก็เป็นปีกนะฮะจอมเลื้อยอยู่แล้วฮะแล้วก็ยังมีฮาบิบานฮะที่เพิ่งซื้อมาเนาะก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ยังมีนักเตะที่ลงมาเปลี่ยนเกมตลอดเวลาครับอย่างมิเกลอาเมลอนนะครับผมคู่นี้ครับมองยากครับแต่ว่าทางเดอะแจกซอคเกอร์เนี่ยผมยังคิดว่าให้ฟอร์มที่ยังคงเส้นคงวาและต่อเนื่องและเสียประตูน้อยแต่ยิงเยอะกับนิวคาสเซิลผมว่าตอนนี้ครับโมเมนตัมครับไปอยู่ทางนิวคาสเซิลครับเพราะว่าเก็บชัยชนะเหนือทีมใหญ่ๆมากกว่าอาร์เซนอลครับผมว่ากำลังใจและโมเมนตัมตอนนี้อยู่ที่นิวคาสเซิลครับผมคิดว่านัดนี้ครับนิวคาสเซิลครับจะบุกมาชนะอาร์เซนอลได้2-1ครับผมโอเคครับทั้งหมดนี้ครับก็เป็นฟุตบอลวันที่ 7 มกราคมนะครับผมวิเคราะห์วิจารณ์ครับผมที่ทางเดอะแจกครับได้จัดมาให้ทุกท่านนะครับผมอย่าลืมครับร่วมเล่นสนุกกันมาเยอะๆครับกับกิจกรรมแจกเสื้อของเราครับผมอย่าลืมครับเฉพาะ10ท่านแรกเท่านั้นนะครับผมจะแจกอยากแจกจริงๆครับโอเควันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ